สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เคล็ดลับการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยผักสลัดเนี่ยใส่ยังไงให้ผักโตใส่ยังไงให้ผัก ไม่ขมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมจะพาไปใส่ปุ๋ยกันครับ สำหรับ ปุ๋ยที่จะใส่ก็คือ ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นั่นเอง อย่างอันนี้คือปุ๋ย A นะครับสีนี้ เราคนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ เมื่อวาน เติมใส่ภาชนะครับผมใส่เป็นขวดน้ำอัดลมนี่แหละ ตวงใส่ไป แค่นี้ เดี๋ยวผมพาไปใส่ปุ๋ยกันครับมาไปดูกันเลย ครับผมสำหรับเคล็ดลับการใส่ปุ๋ยนั่นก็คือ ปริมาณปุ๋ยนั่นเอง สิ่งที่ต้องมีก็คือ ขวดนมเด็กเนี่ยฮะขวดนมเด็กเลยเพราะว่าเขาจะมีตรงนี้กล้องผมอาจจะไม่ชัด มีปริมาตรบอกว่าเรากี่ลิตรกี่มิลลิลิตรอะไรแบบนี้ ของผมนี่จะเติม ผมใช้ปุ๋ย 4.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรครับผม ซึ่งในลังเนี่ยผมจะเติมประมาณ180มิลลิลิตรเนี่ยเติมแบบนี้ไปเลยครับเติมลงไป ซึ่งการใส่ปุ๋ยสำคัญนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ย ผักแต่ละชนิดเนี่ยเขาต้องการปุ๋ยแตกต่างกันออกไป อันนี้ผมก็เคยทดลองมาหลายอย่างอยู่ บางทีใส่ Green Oak Red Oak ปุ๋ยขนาดเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าสุดท้ายผมมาลงตัวที่ตรงนี้ ผมปลูกทุกอย่างในสวนเนี่ยผมใส่ปุ๋ยเท่ากันหมด และไม่เคยมีการวัดค่าน้ำเลยในสวนนี้ผมใช้น้ำคลองวัด <laughs> ใช้น้ำคลองในการ เอามาปลูกผักเนี่ยฮะน้ำคลองน้ำห้วยดูดมาเอามาใช้ตรงนี้ที่บ้านก็ปลูกเหมือนกันเป็นน้ำบาดาลน้ำประปา ก็ ใส่ขนาดเดียวกันไม่มีปัญหาตรงนี้ เคล็ดลับจะไม่ยากครับการใส่ปุ๋ยเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ย A ให้ดูก่อน ก็แบบนี้พี่ เทลงไปเลยเปิดฝาซึ่งผมเติมน้ำไว้แล้ว เทลงไปเลย จากนั้นก็คน ไม่ต้องใช้วัสดุอื่นครับนี่นะครับคนไปเลย คนอย่าให้ถึงพื้นนะครับเพราะว่าถ้าถึงพื้นเนี่ยมันจะทำให้ถุงดำที่เรา ผูกเอาไว้เนี่ย ขาดได้ แค่นี้ครับเติมปุ๋ยคนง่ายๆเลยแต่ว่ามันจะมีปุ๋ย A อีกอันนึงซึ่งปุ๋ย A เนี่ยจะใส่ห่างจากปุ๋ย B เนี่ยอย่างน้อย3ชั่วโมง ตามหลักการเขานะ แต่ของผมจะใส่ห่างกันเนี่ย อาจจะตอนเช้าผมใส่ A ตอนบ่ายตอนเย็นเลยผมจะใส่ B หรือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใส่ A ตอนเย็น แล้วจะใส่ B อีกทีนึงเนี่ยเป็นเย็นของอีกวันหนึ่งเพราะว่าผมเวลาจำกัด ผมก็ทำแบบนี้มาตลอดนะ ผักก็จะโตดี ซึ่งปริมาณปุ๋ยที่ใช้ไปเนี่ย มันจะทำให้ มันจะพอดีอย่างนี้มันพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าคือ มันจะพอดีกับความต้องการของผักสลัดเรา มันจะทำให้ผักไม่ขม เพราะว่าปริมาณปุ๋ยที่ใส่มากเกินไปเนี่ยมันจะมีปุ๋ยค้างอยู่มันจะทำให้ผักขม หรือใส่น้อยเกินไปเนี่ยผักไม่โตใบล่างเหลืองเดี๋ยวเรื่องปัญหาผักเนี่ยผมจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งส่วนวันนี้เนี่ยปัญหา เคล็ดลับในการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็มีแค่นี้ครับก็คือ อย่าใส่พร้อมกันอย่าใส่ติดต่อกันเลยเว้นระยะห่าง ของผมเนี่ยผมปลูกผมใส่ A วันหนึ่ง B อีกวันหนึ่งเลยนะครับผมจะใส่อย่างนั้นบางทีข้ามไป4วันก็มีเคยเป็นมาแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาว่างตอนไหนก็มาใส่ไม่จำเป็นว่าต้องใส่วันนี้พรุ่งนี้ใส่ไม่จำเป็นว่าใส่เย็นนี้ เช้าพรุ่งนี้ใส่ แต่ก็คือแค่อย่าใส่ติดต่อกันเร็วเกินไปรอให้เขาทำปฏิกิริยากับน้ำก่อนครับแล้วค่อยใส่เพิ่มอีกอันหนึ่ง สำหรับเคล็ดลับการใส่ปุ๋ยก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนใดสงสัยต้องการอะไรยังไงเนี่ย ติดต่อมาทางเพจหรือ Facebook หรือ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ